ทำนายฝันปกฉลากแบบนี้มีมาแน่สวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของปกฉลากนะครับที่ให้โชคมาแล้วนักต่อนักมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสถิตินะครับเก็บปีที่ผ่านมานะครับคิดเป็นนะครับร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกันเลยนะครับจากภาพหน้าปกฉลากนะครับก็ถือว่านะครับมีความนิยมนะครับในนักเสี่ยงโชคนะครับแล้วก็นักของตัวเลขคำนวณตัวเลขออกมานะท่านผู้ชมครับ จะสังเกตนะครับปกฉลากนะครับในงวดนี้นะฮะก็จะไปเกี่ยวข้องกับวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับก็คือวันแรงงานแห่งชาตินั่นเองนะครับก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวผมพามาดูผลฉลากในงวดวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันก่อนนะครับรางวัลที่หนึ่งนะฮะรางวัลละหกล้านบาทนะครับได้แก่หมายเลขสามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้านะครับต่อมานะฮะเป็นรางวัลเลขหน้าสามตัวนะฮะรางวัลละ สี่พัน บาทนะครับเป็นสองรางวัลนะครับรางวัลครั้งแรกก็คือแปดห้าเก้า สองแปดเก้านะครับและรางวัลเลขท้ายสามตัวก็คือ สี่หนึ่งสามห้าศูนย์แปด นะครับต่อมานะครับเป็นรางวัลนะครับเลขท้ายสองตัวได้แก่หมายเลขห้าแปดนะครับรางวัลละ สองพัน บาทนะครับ ต่อมานะครับผมพามาดูนะครับในการนะครับหยิบเรื่องราวของทำนายฝันนะครับ มาฝากทุกท่านในนะครับคลิปที่แล้วนะครับปกที่แล้วนะฮะก็คือการ ฝันเห็นฝันเห็นนะครับนกปากสานะครับที่อยู่หน้านะครับปกกองสลากนะฮะที่ผ่านมานะครับก็จะมีในส่วนของนะครับเก้าหนึ่งคือจับสลับนะครับไปนะครับวิ่งในส่วนของรางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะท่านผู้ชม ต่อมานะครับผมจะพามาดูนะครับการทำนายฝันของปกฉลากนะครับในวันที่สองพฤษภาคมนะครับสศสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันต่อนะครับจากภาพนะครับก็มีนะครับพี่ผู้ชายทั้งหมดนะครับสามท่านนะครับที่กำลังนะครับคุยเรื่องงานหรือนะครับแก้งานนั่นเองนะฮะก็คือในส่วนของพี่ผู้ชายท่านนี้นะครับผมก็จะทำนายฝันนะครับว่าจะมีตัวเลขตัวไหนที่ไปเกี่ยวข้องนะฮะท่านผู้ชมครับ ตัวเลขที่น่าจับตานะครับเกี่ยวกับ ภาพของนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นตัวบุคคลนะครับก็มีความน่าสนใจอยู่ในภาพนะครับก็จะดึงออกมานะครับก็คือนะฮะสองห้านะครับเด่นรองก็คือสองเก้านะครับแปดศูนย์ศูนย์สามนะครับชุดสามตัวนะครับก็จะมีศูนย์หนึ่งหกนะครับเก้าศูนย์สามนะครับหากฝันเห็นนะครับผู้ชายให้บวกด้วยสามนะฮะท่านผู้ชมแต่ถ้าหากฝันเห็นผู้หญิงนะครับก็ให้ลบด้วยสามนะครับแต่ไม่มีตัวเลขที่ไปเกี่ยวข้องนะครับกับพี่ผู้หญิงในภาพนี้นะฮะเอาละครับส่วนท้ายนะครับผมย้ำเสมอว่าอย่ามองข้ามนะครับเพราะว่า และหลายงวดที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขส่วนท้ายของปกสลากนะฮะก็ถือว่ามาดีมาเด่นกันเลยทีเดียวนะครับ ชุดนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของ หนึ่งเจ็ด นะครับ ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ เจ็ดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ แชร์ลงกลุ่ม แชร์ลงหน้าเฟซหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ กดลูกกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ